นี่น้ำมันแห่นี่ เอามา
ลงไปกลางคนตัว
นี่พี่ บ่สอนการวัดแห่นี่ครับ
ยังไม่มีเผาซะ
เอาแล้วนี่ จับแบบนี้ แบบนี้
ไกลโพดจะไป โอ้โห ฟ้าคู่
เออ นี่สอนวิธีครับ ตัวนี้ มานี้ ทบนี้ จับนี้ นี่ มาเท่าๆ กันครับ อันนี้
ว่าบ่แตก
เอาตัวนี้มานี้ แตก
เออ เบิ่งปลา
พี่ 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 เบิ่งบาดนี่ แตกดูบ่แตกนี่ โอ้โห จีบจอม
ไงกุ๊บ
มีบ่ หอยคือบ่มีวะ มันคือบ่มีปลา มันน้ำมันแห้งอะนะ
บืนหนีไปแล้วอะ
แห้ง มาซ้ำคึก ฮะ สุดแล้ว สุดแล้ว ปลาขาว
มุดเลย มุดเลย
โอ้ย หนาว เดี๋ยวให้ลองกันนะ โอ๊ย ก็จะบ่มีว่ะ เอียนนี่ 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 เอาน้ำมาใส่นะ เอาพุงนะ เสียบใส่นะ เฮ้ย ไฟกึบเนี่ย ฝาบ่นี่
ไหม
นี่มัน มันเต็มบ่
ยังคือหาเอา
ลองมาก่อน
เหวมีเผากับหาเอาเลย
เข้า บ่คือสระใหญ่เลย ลงไปสระนี่ก่อน สระนี่ สระแคมเถียงนะ สุดยอดเลยปลา นี่บ่มีปลานี่ นี่นะ สระนี่บ่ เฮาถึงนะเนาะ มันบ่มีปลา โอ้ย เลิกแค่นี้
เอาพญานาคมาดูด
โอ้ย เสียดายนะ เสียดาย มันบ่มีปลา สระนี่ ใหญ่น้ำมันป้ายหัวข้อยกินนะจุมัน
เรียกปลา ขาวๆเห็นบ่
ลงสระ สระอีกสระหนึ่ง มันมีปลาพี่น้องเลยฮะปลาเข่งบ่ฮะ บ่ ปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็ง โอ้ตัวแรกสิมาใส่เอียงกันนะ
ปล่อยปล่อย
มีแต่หูกระปูเว้ย ปูไหล
ไปแล้วนี่ไปแล้วบ่
ฮะ บ่คือเนาะ
อืม
ไปโอ้โหซาเรื่อง ดับดับปะนี่โอ้